ททบ 5 ร่วมกับกรุงเทพมหานคร เสนอ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ
ภายใต้วิสัยทัศน์กรุงเทพมหานคร 2575 ซึ่งคาดหวังว่าเราจะก้าวผ่านอุปสรรคไปสู่การเป็นมหานครแห่งเอเชีย ในอีก 20 ปีนับจากนี้ คงไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมอีกแล้วนะคะ หากเราร่วมมือและก้าวไปพร้อมกัน ซึ่งวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งไอเดียดีๆ ของคนรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพมาฝากกันค่ะ
แปลงเกษตรสีเขียวสบายตา บนด่านฟ้าอาคารสำนักงานเขตหลักสี่มองผิวเผินแค่แวบเดียวก็ทราบแล้วว่า ที่นี่ต้องได้รับการบำรุงรักษาและหวงแหนจากเจ้าของพื้นที่เป็นอย่างดี แต่ใครจะทราบล่ะครับว่า เมื่อก่อนด่านฟ้าแห่งนี้เป็นเพียงที่เก็บของเหลือใช้ จวบจนกระทั่งกรุงเทพมหานคร ได้มีโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวมาอย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกับนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่มุ่งมั่นให้ประชาชนทุกภาคส่วน ตระหนักถึงการดำเนินชีวิตอย่างยั่งยืน เป็นมิตรกับระบบนิเวศ ลดการพึ่งพาการใช้ทรัพยากร ลดการปล่อยของเสียในอากาศ แปลงเกษตรบนด่านฟ้าแห่งนี้ดำเนินการโดยคุณเพชรศรีโตสะอาด เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ ซึ่งใช้เวลาว่างร่วมกับเพื่อนๆ และเจ้าหน้าที่ในสำนักงานเขต สร้างสรรค์วิมานสีเขียวบนอาคารสูง ซึ่งปัจจุบันแปลงเกษตรแห่งนี้สามารถปลูกพืชและสมุนไพรหมุนเวียนได้ในทุกฤดูกาลนับว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งช่วยให้กรุงเทพมหานครของเราน่าอยู่ เป็นมหานครสีเขียวได้อย่างยั่งยืนครับ
แล้วอย่าลืมติดตามชมรายการ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพได้ใหม่ในเวลาดีๆ แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ